สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคน วันนี้ก็เอ่อมาดูคลิป คลิปวันนี้ก็ มาถ่ายวิดีโอบนบนดอยที่ที่บ้านเราอยู่นะบ้านห้วยผึ้งทุกคน ที่นี่ก็ไม่มีอะไรมาก ก็อยากให้มาชมวิวแบบช่วงเย็นๆเนาะช่วงค่ำๆเนี่ยแหละ ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงเย็นห้าโมงเย็นกว่าแล้วทุกคน เนี่ยก็บนบนยอดดอย ตอนเย็นนี้มันก็จะไม่มีทะเลหมอกนะ สมมติจะเป็นตอนเช้ามันจะมีทะเลหมอก มันจะมีบางวันก็จะปิดสนิทเลยตรงนี้ครับ นะครับ ปิดสนิทเลย เราเหมือนเราอยู่บนฟ้าเลย เนาะ ตอนนี้มันช่วงเย็นเลยไม่มี ถ้าช่วงเช้ามันจะมี ถ้าพูดถึงเอ่อช่วงฤดูฝนมันก็อาจจะมีเป็นบางวันเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ มันจะมี นะครับ นี่ ทุกคนนี่ ครับฝั่งนู้นพม่านะครับ ฝั่งนู้น พม่าผ้า ประเทศพม่าแล้วนะ <laughs> นะครับไม่มีอะไรวันนี้โชว์ดูธรรมชาติ เป็นคลิปที่ไร้สาระมาก ไม่มีอะไรดีเลยแต่ละวันคลิปผมอ่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เอ่อ เก็บเกี่ยวถั่วแดงเนาะแล้วก็ข้าวโพดนะครับ บางคนก็ยังบางคนก็ยังเก็บข้าวโพดบางคนก็ยังบางคนก็เก็บเสร็จแล้ว บางคนก็มาเริ่มมาเกี่ยว เก็บอ่าถั่วแดง ถั่วแดงนะทุกคน ก็ในป่านี่ก็ถั่วแดงเพิ่งเก็บไปนะครับเนี่ย เนาะ พูดถึงวิวที่นี่สวยนะครับ บนบ้านห้วยผึ้งในวิวบ้านตรงนี้สวยสุดเลยทุกคนเนี่ยที่ผมอยู่เนี่ยสวยสุด คือเหมาะการกางเต็นท์มากนะแต่แต่ส่วนมากไม่มีใครมากางเต็นท์ที่นี่ว่ามันไกลมากเนาะ มันไกลจากตัวอำเภอไม่มีไม่มีใครมาหรอก ถ้าพูดถึงอยู่ในใกล้ๆตัวเมืองเนาะมันก็เป็นจุดสุดยอดของที่นี่เลยแหละ ครับทุกคน คนคนที่เอ่อแต่ยังไงล่ะ คนที่นี่หมายถึงว่าคลิปคลิปแบบ คือลักษณะคลิปหรือลักษณะวิวแบบนี้เขาก็เห็นจนชินตาเนาะว่าว่ามันสวยว่าไม่สวยเพราะเห็นเห็นทุกวันเห็นจนน่าเบื่อว่าทะเลหมอกเป็นยังไงยังไง แต่คนไม่เคยไม่เคยเห็นก็จะว่าสวยเนาะเพราะวิววิวมันสวยเราอยู่สูงมาก ทุกคนดูนะเนี่ย เราอยู่เสมอเมฆเลยนะเสมอเมฆเลยกันเลยล่ะอย่างนั้นอ่ะ ตอนเย็นก็สวยทุกคนนี่มาเริ่มเย็นแล้วเพื่อน ตอนนี้ก็อากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะอากาศเริ่มเย็นแล้ว เริ่มเย็น ถ้ายิ่งดึกก็ยิ่งเย็น สวยงามสวยงาม โอเคทุกคนสวยงามมากเลยวิวเนี้ย ป๊อดเจมๆเลย สุดยอดสุดยอด ไม่มีอะไรมากคลิปวันนี้ครับไร้สาระมากเลย นี่ก็ค่ำมืดแล้วนะครับ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับทุกคน ยังไงล่ะแบบขี้เกียจอาบน้ำน่ะ <laughs> ป๊อดตัว สวยงาม ตามเอกฉันท์ นี่เพื่อนๆ ตอนนี้ก็ตะวันจะลับฟ้าแล้วนะตะวันฝั่งนี้ตะวันอยู่ฝั่งฝั่งนี้ทุกคนเนี่ย นะครับ ข้างหลังผมคนนู้นจะลับฟ้าแล้วครับตะวันจะลับฟ้าแล้ว ส่วนกล้องนี้เวลากล้องนี้เวลาถ่ายรูปย้อนย้อนแสงไปมันจะไม่สวยแล้วกล้องเนี้ย เป็นกล้องเป็นกล้องที่ ซื้อมาแพงไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีเขาดีหรอกไม่อยากพูดหรอกเนาะ <laughs> โอเคทุกคน กล้องเขาดีกล้องเขาดี เนาะเดี๋ยวมาดูมันไม่เห็นแล้วทุกคนนี่มันย้อนมันกลับแล้วมันเนี่ยตรงแดงๆนะก่อนนะ มันจะลงแล้วนะมันลงมันจะลงที่ที่ขอบขอบภูเขานั่นแล้วนะครับตะวัน นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ วิวก็ประมาณนี้ทุกคนถ้าช่วงเช้ามันก็จะจะสวยแต่ช่วงเช้ามันสวยแน่นอนทุกคนเพราะมันเป็นทะเลหมอกเนาะ ตอนเช้า ไม่มีอะไรมากทุกคนวิวผมเออคลิปผมก็จะไล่สาระประมาณนี้แหละมันมีอะไร ที่น่าสนใจหรอกนะครับทุกคน ก็วันนี้ก็ว่างๆเนาะครับผมก็มาทำคลิปเนาะมาพักผ่อนมา ขี่รถเล่นเนาะก็เลยมาทำคลิปมาทำคลิปที่นี่ก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคน โอเคทุกคน เพื่อน ตอนนี้ก็ตะวันจะลับฟ้าแล้วนะตะวันฝั่งนี้ตะวันอยู่ฝั่งฝั่งนี้ทุกคนเนี่ย นะครับ ข้างหลังผมคนนู้นจะลับฟ้าแล้วครับตะวันจะลับฟ้าแล้ว ส่วนกล้องเนี้ยเวลากล้องนี้เวลาถ่ายรูปย้อนย้อนแสงไปมันจะไม่สวยนะกล้องเนี้ย เป็นกล้องเป็นกล้องที่ ซื้อมาแพงไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีเขาดีเราไม่อยากพูดหรอกนะ โอเคทุกคน กล้องเขาดีกล้องเขาดี เนาะเดี๋ยวมาดูมันไม่เห็นแล้วทุกคนนี่มันย้อนมันปรับแล้วมันเนี่ยตรงแดงๆนะก่อนนะ มันจะลงแล้วนะมันลงมันจะลงที่ที่ขอบขอบภูเขานั่นแล้วนะครับตะวัน นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ วิวก็ประมาณนี้ทุกคนถ้าช่วงเช้ามันก็จะจะสวยถ้าช่วงเช้ามันสวยแน่นอนทุกคนเพราะมันเป็นทะเลหมอกเนาะ ตอนเช้า ไม่มีอะไรมากทุกคนวิวผมเออคลิปผมก็จะไล่สาระประมาณนี้แหละไม่มีอะไร ที่น่าสนใจหรอกนะครับทุกคน ก็วันนี้ก็ว่างๆเนาะครับผมก็มาทำคลิปเนาะมาพักผ่อนมา ขี่รถเล่นเนาะก็เลยมาทำคลิปมาทำคลิปที่นี่ก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ค่ำเนาะค่ำมืดจะมืดแล้วทุกคนมันจะมืดเลยนะเอาเป็นว่าวันนี้ไม่มีอะไรมากมาเล่นๆเซ็งๆแก้เบื่อเนาะ อากาศนี่หนาวแน่นอนทุกคนเริ่มเริ่มหนาวแล้วเริ่มเย็นแล้วเนี่ยนี่ถือว่าเย็นแล้วนะ ต้องรีบกลับบ้านแล้วทุกคนต้องรีบไปอาบน้ำเพราะว่ามันมันจะอาบไม่ได้เพราะมันค่ำกว่านี้มันคงจะ คงจะไม่ไหวแล้วเพราะว่ามันมันเย็นเนาะมันต้องอัดต้มน้ำแล้วผม <laughs> ทีนี้เย็นมากแล้วใส่เสื้อตอนนอนเนี่ย สองแขนยาวสองสามตัวนะผม แขนยาวสามตัวผมมีสองผืน นะครับผมใส่กางเกงยีนนอนนะทุกคนอยู่เนี่ย พอมันมันเย็นเนี่ยผมใส่กางเกงยีนนอนเลยนะแล้วก็ผมใส่เสื้อแขนยาวนะสามตัวซ้อนเลยนะ เสื้อกันหนาวอยู่ข้างนอกอ่ะเสื้อแขนยาวแบบเสื้อธรรมดาเนี่ยสองตัวแล้วก็กันหนาวอีกหนึ่งตัว <laughs> เย็นอ่ะกลางคืนมันเย็นอ่ะงั้นมันมันเอาไม่อยู่อ่ะ นะทุกคนยังไงก็ไม่มีอะไรมากทุกคนยังไงก็อย่าลืมฝากชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับกด subscribe ผมด้วยนะครับช่องวิถีชาวดอยโอเคสวัสดีครับผมแล้วเจอคลิป อี พี ต่อไป